สวัสดีครับนัทแท็กเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับตอนวันนี้ครับนัทก็มารีวิวนะครับรถ คูโบต้า L สามหกศูนย์แปด เข้าใหม่หนึ่งตัวนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้นะครับมีรถสามสิบหกนะครับมารีวิวให้ลูกค้าชมหนึ่งคันนะครับมามาดูสภาพรอบคันครับ เริ่มต้นนะครับก็ยางโอเคนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับดอกยางก็ยางตัวนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็มี แหงบ้างนะครับมีร้าวมีแหงบ้างนะครับตัวนี้นะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปีห้าสี่ครับมี เล่มนะครับรอเล่มตัวนี้รอเล่มอยู่ประมาณสี่สิบห้าวันนะครับรถคันนี้ครับใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมงครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ผมอยากบอกว่าคันนี้ผมลองขับดูแล้วเครื่องดีมากนะครับระบบ ไฮดรอลิกเร็วนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะให้อุปกรณ์นะครับใบดันดินหน้าแล้วก็จะเป็นผันพวนด้านท้ายนะครับ ราคาของคันนี้นะครับ ถ้า เอาสีนี้เลยนะครับสภาพนี้คือเก็บเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเปลี่ยนลูกมงลูกหมากเช็คจุดรั่วซึมให้นะครับคันนี้ก็อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับแต่ว่าถ้าเราจะทำสีนะครับใส่หน้ากากใส่ท่อด้วยนะครับก็อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ต่างกันแค่ ห้าพัน นะครับตัวสามสิบหกตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบนะครับของรถนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์จะเป็น Direct Injection นะครับ โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นแบบ power นะครับคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์นะครับเป็น shuttle ข้างตัวนะครับเป็นเกียร์สามารถเดินหน้าถอยหลังได้โดยที่เราไม่ต้องหยุดจอดรถเลยนะครับโฟร์วินเราจะเข้าอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นรถขนาดสามสูบครับเหมาะสำหรับงาน ใน เกษตร ครัวเรือนนะครับเกษตรครัวเรือนก็คือเราไปใช้ ไถไร่ไถนานะครับคืองานเราไม่ได้รับจ้างนะครับอ่ะวันนี้ก็จะรีวิวนะครับระบบการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วก็ให้ดูสภาพนะครับในตัวรถในตัวอุปกรณ์ลูกมงลูกหมากตัวไหนที่เราจะได้เปลี่ยนให้บ้างนะครับอ่ะมาชมกันนะครับแบบชัดเจนเนาะ เครื่องแน่นนะครับคันนี้นะครับเครื่องติดง่าย นะครับเกียร์หน้าครับ ขึ้นลงเร็วนะครับเกียร์หน้า หางนะครับ เดี๋ยวลงจะลองไถไปก่อนหนึ่งรอบ ก็อาจจะไถเบาๆนะครับเพราะว่า มันดินมัน ฟูขึ้นหมดแล้วนะครับฝุ่นฝุ่นฝุ่นเยอะนะครับตรงนี้ฝุ่นเยอะ อาจจะลองลองถากให้ลูกค้าดูครับเพื่อ ให้ดูปั๊มดูระบบว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะว่า เราไม่ได้ตั้งหางไว้นะครับมันก็เลยไถอาจจะเป๋ๆนิดนึงนะครับ เวลาที่เราดูรถก็ดูพวกระบบนะครับในการดันดินนะครับโฟวินนะครับคลัตช์นะครับดีหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์นะครับ สามสูบนะครับ Direct Injection ครับ ดูโฟวินครับทีนี้ พวงมาลัยเบานะครับตัวนี้ power นะครับเบานะครับพวงมาลัยนะครับ ครับ ครับเราให้ดูระบบโฟวินนะครับว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเข้าเกียร์เต่ากระต่ายยากหน่อยเพราะว่ารถไม่ไม่ค่อยได้เข้าเต่ากระต่ายมากเท่าไหร่นะครับตัวนี้ อ่ามาดูระบบครับทีนี้นะครับ ดูปั่นท้าย พี ที โอ อ่าเรามาดูนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับของรถคันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมีหลวมมีไอไหมนะครับ ดูน้ำก่อนเลยครับอันดับแรกนะครับ น้ำดีนะครับไม่ดันนะครับ น้องหมอกดูไอ้เครื่องยนต์แล้วก็ดู mark เครื่องนะครับตัวนี้เครื่องยังไม่แกะไม่ไม่รื้อนะครับ ครับดูเครื่องยนต์นะครับ นะครับ เครื่องไม่ไอนะครับแล้วก็ mark เครื่องนะครับยังอยู่ครบนะครับตัวนี้นะครับ mark เครื่องเครื่องยังไม่เคยรื้อนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในด้านของ ส่วนที่เราจะต้องเก็บนะครับลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อคันนี้แน่นนะครับลูกหมาก ลูกหมากข้างขวาแน่นนะครับลูกปืนล้อแน่นลูกหมากข้างขวาแน่น ดูข้างซ้ายครับ แน่นครับ มีลูกหมากตัวนี้ที่หลวมนะครับมีลูกหมากแค่ตัวเดียวที่หลวมนะครับ แล้ว ตัวนี้ครับผมก็จะตีนะครับบูทคานให้นะครับส่วนท่อนคลัตช์ก็มีการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์มาแล้วนะครับ รถก็ยังสีเดิมนะครับยังสวยอยู่นะครับ สีสันห้องโดยสารก็ยังโอเคอยู่นะครับยังสวยนะครับแผ่นหลังคานะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่ไม่แตกนะครับคันนี้นะครับราคานะครับก็ถ้าเอาไปใช้งานเลยก็อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าถ้าเราทำสีอยากได้สวยๆเข้าบ้านก็ สองเจ็ดห้า ราคาเดิมนะครับคันนี้รถจดปีห้าสี่นะครับหางก็จะได้เป็นหางห้านะครับตาช้างนะครับสวยๆเลยนะครับ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้นะครับรถจดปีห้าสี่นะครับราคาก็ สองเจ็ดสองเจ็ดห้า นะครับก็มีอยู่สองราคาตามสภาพกับเก็บงานนะครับเก็บงานก็คือทำสีทำอะไรให้ใหม่นะครับเหมือนที่ลูกค้าติดตามเรานะครับส่วนท่อนะครับเราแถมให้นะครับเราแถมให้นะครับฝากเบอร์โทรไว้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งหรืออีกหนึ่งเบอร์ครับที่ศูนย์ หก สามครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเส้นถนนออกไปวาริชภูมิครับไปทางอำเภอวาริชภูมิพังโคนนะครับอยู่ทางปากทางเข้าเมืองเลยนะครับเยื้องๆใกล้ๆกันกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอนะครับมาไม่ถูกจับ จี พี เอส มาได้นะครับที่นัทแท็กเตอร์นะครับมีที่เดียวนะครับมีที่เดียวนะครับตอนนี้มีที่เดียวนะครับแต่ว่ามีสามฝั่งมีสามฝั่งหน้าร้านเราขายอุปกรณ์ต่อพ่วงรถแท็กเตอร์นะครับยังมีอีกหลายคันนะครับไม่ใช่แค่สามสิบหกนะครับตอนนี้มีสามสิบหกอยู่ในสต็อกอยู่ประมาณสามคันนะครับแล้วก็จะมีสี่สิบเจ็ด เอส พี มีห้าสิบนะครับมีเกือบทุกรุ่นครับ L รุ่นตระกูล L เรามีครบหมดนะครับตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ